ตอนนี้ลูกค้าที่ระยองเราก็ได้ละ test ลงแผงอยู่ตรงนู้นนะแผงนู้นก็เป็นรุ่น10กิโลวัตต์นะครับ เมื่อกี้ลูกค้าก็มาดูตัวมิเตอร์ดิจิตอลนะฮะเป็นศูนย์ฮะ เป็นศูนย์ ตอนนี้ test แอร์ทั้งบ้านเลยนะครับ test แอร์เขาบอกมีแอร์ทั้งหมด6ตัวเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟในบ้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตู้โซล่าของเรากันนะครับ บ้านลูกค้าก็ หลังใหญ่เลยนะฮะ โอเคนะครับผม ส่วนตู้โซล่าเราอยู่นี่นะครับ ด้านบนจะเป็นตู้ ATS นะครับ มีไฟการไฟฟ้า เข้ามาร่วมด้วยนะครับผม ส่วนด้านล่างก็เป็นตู้10 กิโลวัตต์นะครับ เป็นรุ่น4 Charger นะครับผม นี่กำลังผลิตไฟอยู่นะครับ2 3ผลิตไฟ เมนบอร์ดเป็นรุ่น32 MOSFET Made in Thailand นะครับ มีโมดูลต่ำตัดเซตค่าได้นะครับตอนนี้กระแสวิ่งอยู่ที่ 4,300 วัตต์ก็ประมาณเกือบ 20 แอมป์ แต่ว่ามิเตอร์เป็นศูนย์นะมิเตอร์เป็นศูนย์ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็น 240 นะครับ 2 ลูก โอเคนะครับ ก็ test run อยู่ก็ได้น่าจะเกือบครึ่งวันแล้วนะครับ โอเคนะครับผม